สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามา เรียนรู้เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะในสาระที่หนึ่งก็คือภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะเราไปดู จุดประสงค์กันเลยค่ะ สำหรับสาระนะคะ สาระนี้นะคะ จะเป็นภาษาเพื่อการสื่อสาร นะคะ มีตรงกับมาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะก็คือเข้าใจและตีความเรื่องที่ฟังและอ่านจากสื่อประเภทต่างๆและแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะคะตรงกับ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เลือกระบุประโยคหรือข้อความสั้นๆตรงตามภาพแล้วก็สัญลักษณ์นะคะบอกใจความสำคัญและตอบคำถามจากการฟังและอ่านบทสนทนาหรือนิทานง่ายๆก็ได้ นะคะนักเรียน เรามาดูรูปภาพกันนะคะอันนี้จะเป็นการเตรียมสอบโอเน็ตกันด้วยนะคะเรามาดูเรื่องของ sign sign ก็คือสัญลักษณ์นะคะเรามาดูป้ายจราจรกันดีกว่าเขาเรียกว่า traffic sign นะคะ ตรงนี้คือ traffic sign นะสัญลักษณ์ป้ายจราจรนะคะภาพแรกนะคะเป็นภาพของ school zone ก็คือ เป็นโซนของโรงเรียนนะคะจะเป็นเขต ให้ระวังเด็กนักเรียนนะคะก็ก็จะมีป้ายอันนี้ติดอยู่เขาเรียกว่า school zone นะคะเป็นป้ายที่ ให้นักเรียนข้ามถนน students are crossing นะคะต่อไปภาพที่สองคือภาพนี้เป็นภาพช้างนะคะภาพช้าง ภาพช้างเขาเรียกว่าอะไรคะ Caution Elephant Crossing ระวังช้างป่า นะคะต่อไป ภาพนี้ภาพนี้นะคะจะเป็น ตรงนี้จะเป็นรูปภาพของ Camera Zone ใช่ไหมคะ ป้ายเตือนเขตตรวจจับความเร็วก็คืออความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยห้ามให้รถวิ่งเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อชั่วโมงนะคะ ภาพนี้ worker ahead เขตก่อสร้างคนงานกำลังทำงาน อันนี้นะคะ speed limit ก็คือจำกัดการใช้ความเร็วใน ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เห็นไหมคะเนี่ยป้ายตรงนี้จะเป็นป้ายวงกลมสีแดงแล้วก็มีขีดทับแบบนี้หมายถึงสั่งห้าม ถ้านักเรียนเห็นป้ายอันนี้ขึ้นมานะจะเป็นคำว่า no นะคะ no motor vehicle ก็คือห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ผ่านนะคะ ต่อไป ป้ายนี้ ป้ายนี้ no cart no cart ก็คืออันนี้เป็นภาพรถอะไรคะ รถที่มีล้อเลื่อนลากเข็นผ่าน อ่ะ มาภาพนี้ เป็นภาพสี อ่า วงกลมสีแดงมี อ่า ขีดทับตรงนี้ แล้วก็มีพื้นน้ำเงินก็คือ no parking no parking ก็คือป้ายเตือนห้ามจอด อ่า อันนี้จะเป็นกากบาทเลย ภาพนี้ก็คือ no stopping or standing ป้ายเตือนห้ามจอดหรือหยุดนะคะ ต่อไปหน้านี้นะ อืม อันนี้เราจะเห็นป้ายสัญลักษณ์พวกนี้อยู่ตรงบริเวณสถานที่ต่างๆนะคะ ป้ายนี้เป็นภาพคนกำลังวิ่งนะคะ exit exit ก็คือทางออก นักเรียนจะสามารถเห็นป้ายนี้อยู่ตรงโรงภาพยนตร์ โรงพยาบาลนะคะ เวลาเราไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนจะเห็นป้ายนี้ก็คือ exit ก็คือทางออกนั่นเอง ภาพนี้นะคะ เห็นอยู่ตรงลานจอดรถใช่ไหมคะ เนี่ยลานจอดรถเขาจะมี disable parking only ก็คือที่จอดรถสำหรับผู้พิการเท่านั้นนะคะ ตรงจอดรถน่ะ ตรงลานจอดรถน่ะนะคะ ในห้างสรรพสินค้า หรือว่าที่โรงพยาบาลพวกเนี้ยนะคะ ภาพนี้เป็นการสั่งห้ามก็คือ no fishing คนนั่งตกปลานะคะ no fishing ก็คือห้ามตกปลา ต่อไป first aid อันนี้เป็นเครื่องหมายของพยาบาลใช่ไหมคะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ต่อไป father fasten your seat belt นะคะ หมายถึงว่ากรุณารัดเข็มขัดที่นั่งของคุณนะคะ นี่เห็นไหมเป็นรูปของการคาดเข็มขัดนะคะ ต่อไป be careful the floor is wet ระวังพื้นเปียกนะคะ เวลาแม่บ้านหรือคนทำความสะอาดที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ นักเรียนจะเห็นป้ายนี้อยู่ตรงหน้าห้องน้ำใช่ไหม เออ แสดงว่าเขากำลังทำห้องน้ำอยู่ พื้นเปียกเฉอะแฉะ ก็จะมีป้ายตรงนี้มาเตือน ให้ระมัดระวัง be careful ก็คือให้ระมัดระวังนะคะ the floor is wet พื้นเปียกนั่นเองนะคะ ต่อไป ตรงนี้เป็นเครื่องหมายนะคะ บอกว่า no food or drink food ก็คืออาหารใช่ไหมคะ or drink ก็คือเครื่องดื่มนะคะ เป็นภาพห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา ต่อไปภาพนี้ ภาพนี้จะเป็นภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายสั่งห้าม ก็คือ no pets no pets allowed ก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ ก็คือไม่อนุญาตให้นำสัตว์เข้ามาได้นะคะ ต่อไปเป็นภาพโทรศัพท์นะคะ ภาพ phone P H O N E S phones นะคะ no mobile phones ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ อันนี้เป็นภาพคนทิ้งขยะนะคะ ภาพคนทิ้งขยะ ก็จะเป็น please putting litter in the bin put ก็คือใส่เข้าไป litter litter ตัวนี้ก็คือขยะนะคะนักเรียน in the bin bin ก็คือถังขยะ ห้ามใส่ขยะลงไปในถังขยะก็คือห้ามทิ้งขยะลงในถังนะคะต่อไปเป็นภาพกล้องนะคะ ภาพกล้อง ภาพกล้องแล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทก็คือสั่งห้าม ห้ามไม่ให้ถ่ายรูปนั่นเองก็คือ no photograph no photograph นะคะ ห้ามถ่ายภาพ ต่อไปอันนี้ห้ามใช้เสียงนะคะ เป็นรูปแตรใช่ไหม แล้วก็เป็นการสั่งห้าม don't make a noise don't make a noise นะคะ อันนี้ภาพคนยืนทำอะไรเอ่ยอ่าเมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมเนี่ย คือคือตรงเนี้ยเนี่ยคำว่า litter litter ก็คือขยะใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการห้ามเหมือนกัน please don't litter กรุณาอย่าทิ้งขยะนะคะ อันนี้เป็นภาพคนอะไรคะ ว่ายน้ำ แต่เขาให้เขาให้เราว่ายไหม ไม่ให้ว่าย เพราะว่าเป็นเครื่องหมายสั่งห้ามวงกลมแล้วก็มีเนี่ยขีดทับตรงนี้ก็คือสั่งห้ามไม่ให้ทำ ไม่ให้ว่ายน้ำนะคะ ห้ามว่ายน้ำก็คือ don't swim เห็นไหมคะคำสั่งห้ามเนี่ยจะมีคำว่า don't แล้วก็ no นะคะจำให้ได้นะ อันนี้ก็เป็นภาพบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ก็คือ no smoking นะคะภาพนี้เป็นภาพ grass grass ตัวนี้ก็คือ G R A S S ก็คือ grass ก็คือหญ้า ต้นหญ้า Keep off ก็คือเก็บ เก็บรักษาหรือว่าดูแลนะคะ Please keep off the grass ก็คือโปรดช่วยกันดูแลรักษาหญ้า หรือห้ามเดินลัดสนามนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพ คนใช้มือไปจะแตะที่ที่ปากใช่ไหมคะ แสดงว่าเหมือนกับเราทำแบบว่า ห้ามพูด ห้ามส่งเสียงดัง please quiet กรุณาเงียบ ก็คือไม่ให้ส่งเสียงดังนั่นเอง เอาภาพสุดท้ายภาพนี้ค่ะ Curtain with paint ก็คือเป็นยังไงคะ ระวังสียังไม่แห้ง คำว่า paint wet ก็คือ wet ตัวนี้ก็คือเปียกนะคะ paint ก็คือสีนะคะ curtain wet paint ก็คือระวังสียังไม่แห้งนั่นเองนะคะต่อไปจะเป็นการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดในใบงานเนาะ อันนี้จะเป็นนะคะแบบฝึกหัดนะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเนี่ยเหมือนที่นักเรียนดูเมื่อกี้เนี่ยนะคะเนี่ย คือไปดูภาพไปดูภาพใบงานเนี่ยนะคะแล้วก็นำข้อความนะคะในใบงานนี้ไปเขียนนะคะในใบความรู้นี้ไปเขียนในใบงานอย่างเช่นภาพที่หนึ่ง you cannot คุณ cannot ก็คือไม่สามารถ คุณไม่สามารถอะไรเนี่ยห้ามถ่ายรูปใช่ไหมนักเรียนก็ไปดู ตรงไหนที่แปลว่าห้ามถ่ายรูปอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ตรงนี้ไงนะคะตรงนี้ก็คือ no photograph นักเรียนก็มาถามเป็น you cannot no photograph เขียน ความหมายของ เอ่อ เนี่ย ความหมายของใบงานนี้ลงไปเลย นะคะนักเรียนคงเข้าใจอยู่เนาะถ้านักเรียนดูใบงานดูใบความรู้ที่คุณครูอธิบายนักเรียนก็จะทำได้นะคะมีทั้งหมดไม่เยอะนะคะ โอเค ให้ทำให้ได้กันทุกคนนะคะหวังว่านักเรียนคงจะทำได้กันทุกคนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ goodbye นะคะให้ตั้งใจทำงานนะคะ